อื่นเนาะนี่ไอก็ช่วยกินข่าวก่อนช่วยนขาว่เรือมอดำพอได้อื่นมาต้มมานี่แต่เขาจะคอยเดินทางต่อเจ้าถือว่าก่อนจะไปหาปลามาหนิเนาะไปน้องเซียวมาหน่นะมาหนิถือว่ามอฮิเอาอื่นมาต้มมานีิคนเราโว้ยคงตับตัวในท้องมาหี่กินอื่นพี่น้องขากไร้านีิมีอื่นนี่แฉบนี่เอาหิบประมาณนี้แฉบลาอ่าเดี๋ยวัดๆใส่ใสใสไปเออจะได้ไปวันแห่เนี่ยจะได้วันแห่เพือนเสียวจอนจะได้นี่ กินเข้าก่อนเรอทาแต่มอดอํากําลังเกลือเป็ดเกลือไก่อยู่พูดป่ะบมื่อก้เกลือสมโอ้ตีพอปลาตองนี่อ่าขักร้ายเอองนีเอืองเมื่อกกินได้รบ้างเด้่นีเอืองนี่พี่น้องเอืองอยู่พี่ขี่พุ่น้องขี่กับอือแย่บทพี่น้องอืมขี่พี่น้องขี่พุ่นครับครับอ้าวสบายดีเพื่อนๆทุกคนมาหนี่บอกผมพ่ออีกแล้วเนาะสำหรับเบาเรื่งพร้อมรับทิ้งงานมาหนี่ทิ้งานทั้งปี ทิมงานทิมงานน้ำเปียกมาเนี่ไปอีกแล้วมือว่านในโลงของมือนี่ไปต่อมาเนี่ไปอยู่ใสน้องน้องน้องกีร๊องน้องเสียวมือนี่เพิ่นสิพาไปน้องเพิ่นมาเนี่ลงวันแห่มาเนี่จักสีมานหรือประมาณบูดเด้อเพิ่นว่าน้องเพิ่นใหญ่หมดเลิกเทไรก่นว่าปุ๊กยี่สิบเมตรว่ะกวางมันหาสิบเมตรห่ดแหละมือนี่นี่ยฉะนั้นผากติดตามไปเด้อพี่น้องโมโคติดตามเพื่อเป็นกพลังใจพวกเขาแน่สิได้เห็ุคลิปต่อคำอยากเบิ่งคำอยากแสดงฟ้านั่น บ้ยาละขยะเต้องติดตามก็ได้ยหรอให่ไปยเรื่อชิลงเลย ทือว่าทีมงานเบาข้ามเปียกมันนี่สายเคสส่ยสายเสียสายของมันมาลุยมันนี่ทือว่าได้หลายเติมนอนมันนี่ทือว่าปัจจุบันนึ่ทีมงานเขาปลดปลายังใหญ่ได้ปลาหลายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซัพสไครต์หน่เด้อกดติดตามไปแน่เพื่อเป็นผลงานเผื่อไปกำลังใจให้พวกเราดิ เห็ดคลิปต่อไปหาปลาต่อเนาะหาปลาต่อเมื่อนี high, high, ้พาบรรดาทานมากินปลาหนองกินปลาของปลาซีเม being so uhm like well, so, ื so, yeah, ่อยแล้วมากินปลาหนองมื่อนี้ของแหแนมมาดูบมแมเขาตัดแฮแลวป่ะโอ้ยตายแลวป่ะนี่สงสัยเมื่อนี่แ่ยันสงสัยยันพุงบุเมนตง่ายแหละจะจะค้องจะค้องแหเจ็บหัวเลยสงสัยผักพื้นหลายเติบยันใส ส้องใส่บริลงวางนแหย่อยของหลายมือเติบแล้วเออพี่น้องพุทแล้วบาทนี่แม่ธรรมดาบาทนี่สมใจแล้วมันนี่เอาแบกหามขึ้นบาทนี่ออเอาระวังแขนเกือบขึ้นปล่อยปลาคือเก่เาเด้อเอาเฮ็ดโอ้โหขอขอบคุณรอหน้ากีฬานะพี่น้อง